พูดถึงเรื่องของการปรับตัวนิดหนึ่งคนเราเนี่ยเป็นเป็นสัตว์ที่เรียกว่ามีการปรับตัวได้ได้เร็วพอสมควรไม่ว่าจะสภาพอากาศอะไรแบบไหนยังไง
ค่ะ อืม
ครับ
แต่มันไม่เร็วเท่ากับราคาน้ำมัน
โอ้ไปไวจริง
เมื่อวานนี้เพิ่งลงไปหกสิบสตางค์วันนี้
ขึ้นอีกแล้ว
เบนซิน
ชดเชยทันที
เออ
ขึ้นมาอีกห้าสิบสตางค์ต่อลิตรมีผลสำหรับตีห้าของเช้าวันนี้นะครับสำหรับน้ำมันเบนซินส่วนดีเซลยังคงเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวมาไล่เรียงกันแล้วกันครับน้ำมันทำไมมันขึ้นลงเร็วขนาดนี้ยิ่งกว่าหุ้นอีกนะฮะ พี ที ที Station และบางจากครับปรับราคากลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอล์นะครับห้าสิบสตางค์ต่อลิตรส่วน อี แปดสิบห้า เนี่ยปรับขึ้นมาสามสิบสตางค์ต่อลิตรครับดีเซลคงเดิมตามราคาสูงสุดของการตั้งเพดานเมื่อวานนี้นะครับคือสามสิบสี่บาท ทำให้ดีเซลเนี่ยอยู่ที่สามสิบสามบาทเก้าสิบสี่สตางค์นะครับส่วนเบนซินที่ปรับเพิ่มขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์หรือว่า อี แปดสิบห้า เนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นมา ทันทีเลยทีเดียวเมื่อวานนี้เพิ่งลดลงไปนะครับเอาหลักๆแล้วกันนะครับ อี แปดสิบห้า เนี่ยอยู่ที่ลิตรละสามสิบเจ็ดบาทสิบสี่สตางค์ครับส่วนแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าอยู่ที่สี่สิบสี่บาทห้าสิบห้าสตางค์แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดก็สี่สิบสี่บาทยี่สิบแปดสตางค์นะครับ ด้านผู้ใช้น้ำมันเบนซิน ไม่ใช่ว่าไม่ปรับลดลงไม่ปรับเพิ่มขึ้นแต่ก็ยังเรียกร้องให้ภาครัฐครับช่วยลดราคาลงหน่อยครับแก๊สโซฮอล์เนี่ยครับให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมกับเศรษฐกิจซึ่งราคามันจะกระทบน้อยเห็นว่าถ้าแก๊สโซฮอล์ไม่เกินลิตรละสามสิบห้าบาทจะได้ไหม
อืม
และถ้าหากราคาน้ำมันยังสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแบบนี้อาจจะต้องหันมาพึ่งรถโดยสารประจำทางแทนแทนการใช้รถส่วนตัวเนี่ยแหละครับไปฟังเสียงผู้ใช้รถใช้ทางถนนกันหน่อยครับ
ค่ะ
จริงก็อยากให้ตรึงราคาเหมือนดีเซลนะคะ <laughs> หรือไม่ก็คือปรับลงให้มันอยู่ในระดับที่แบบเอ่อไม่ต้องเท่าเดิมก็ได้แต่ว่าลงลงลงไปอีกสักแบบสามสิบสามห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆมันก็สามสิบกว่า ก็จะน่าจะโอเคกว่านะนี่ยังคิดว่าน่าจะขึ้นถึงห้าสิบอ่ะพี่ก็ยังหวั่นๆอยู่เลย กะว่าถ้าห้าสิบปุ๊บจะไม่ไม่ใช้รถละจอดแล้วขึ้นรถเมล์ดีกว่าคุ้มกว่า
นั่นไงฮะคนเราเริ่มจะปรับตัวแล้วนะครับเพราะราคาน้ำมันปรับเร็วเหลือเกิน
อืม ครับ เพราะว่าเริ่มหวั่นไง
เออ
อย่างที่คุณพี่บอกตอนนี้หวั่นๆแล้วหวั่นๆว่าจะไปห้าสิบอ่ะ
เพราะเขาไม่ตึงราคานะ
เออ
เบนซินเขาชัดเจนอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าไปถึงห้าสิบถังหนึ่งเนี่ยถ้าสี่สิบลิตรก็ สองพัน แล้วนะ
ครับ
อ่ะบอกเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์รับส่งอาหารไรเดอร์ของ Food Delivery เนี่ยแหละครับก็ยอมรับว่าค่าใช้จ่ายในการเติมเชื้อเพลิงเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับจากเดิมเนี่ยเดือนหนึ่งใช้ประมาณสัก สามพัน บาทต่อเดือนอยู่แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งพันห้าร้อย แต่ค่าขนส่งค่าบริการของเขายังเท่าเดิมครับก็เลยอยากให้ภาครัฐมาตรึงแก๊สโซฮอล์ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ใช้แก๊สโซฮอล์ครับ
ช่วยปรับค่าน้ำมันให้ ต่ำลงกว่านี้หน่อยครับเพื่อค่าครองชีพจะได้น้อยลงครับแล้วก็ถ้าพวกร้านค้าเนี้ยก็จะได้แบบวัตถุดิบมันก็จะถูกลงลูกค้าก็จะมาสั่งเพิ่มขึ้นนะครับช่วยปรับค่าน้ำมัน
นี่ฮะโหเขาเห็นเป็นผลพวงเลยนะครับราคาน้ำมันที่มันปรับเพิ่มขึ้นมันกระทบอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ
ส่วนด้านดีเซลครับดีเซลก็บอกว่ายอมรับว่าได้รับผลกระทบจากการปรับขึ้นดีเซลเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ต้องเดินทางไปกลับสมุทรปราการนี่คือผู้ที่ใช้รถขนส่งเนี่ยนะครับเสียค่าน้ำมันเดือนละกว่า หนึ่งหมื่น บาทที่ผ่านมาก็เข้าใจนะครับว่ารัฐบาลช่วยเหลือประชาชนโดยการตรึงราคาดีเซลมาโดยตลอดนะครับส่วนตัวเขาบอกว่าถ้าดีเซลเนี่ย ไม่สูงเกินสามสิบสามบาทต่อลิตรจะได้ไหมอ้าวไปฟังเสียงกันดูครับ
ออกกระทบมากเหมือนกันเลยครับ ก็คือตอนนี้อยากจริงอยากให้อยากให้ตรึงราคาช่วยประชาชนนิดนึง นะครับตอนนี้ขึ้นมาทุกวัน วันนี้ล่าสุดสามสิบสี่ใช่ไหมครับสามสิบสี่แล้วนะครับก็ไม่ไหวเหมือนกันถ้าให้รัฐช่วยได้สักสามสิบสามตรึงราคาไว้สักนิดนึงก็จะดีครับ
อืมนะฮะ
เนี่ยโอ้โหน้ำมันขยับขึ้นนะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่เราได้ยินคุณพี่เขาบอกเนี่ยหวั่นๆว่ามันจะไปห้าสิบเนี่ย
อืม
ตอนนี้สี่สิบสี่บาทสี่สิบห้าบาทไปแล้วต้องปรับตัว